นะครับสวัสดีไปยังท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับวันนี้เรามีตู้เย็นนะครับเอ่อซัมซุงนะครับ สองประตูนะครับ อ่านี่รุ่นก็จะเป็นนี่เลย อาร์ ที สองหนึ่ง เอ็ม เอส นะครับ อ่าขนาดก็ประมาณสัก หกจุดเก้า คิว นะฮะ สองประตูเนาะ เอ่ออาการอาการบอกแค่เบื้องต้นว่า ไม่เย็นเนาะ เดี๋ยวมาลองตรวจเช็คไปด้วยกันเลย ว่าเป็นอะไรลอง เสียบปลั๊กดูเลยด้วยกัน อืม อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กเสียบเนาะ อืม แต่ว่าตัวคอมเพรสเซอร์นี่ นี่เลยหนึ่งสามหกศูนย์ วาย เค นะครับ อาร์ หนึ่ง สามสี่ เอ เนาะ อืมตัว นี่เลยกระแสเดินก็อยู่ประมาณหนึ่งแอมป์ส่วนกระแส ล็อกโรเตอร์อยู่ที่สิบ แอมป์ได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นวงจรไฟฟ้าเนาะ เป็นอะไรเอ่ย ไม่เย็นเดี๋ยวดูคอมเพรสเซอร์ทำงานหรือเปล่านะครับ อ่า เสียบปลั๊กดูก่อน อ่าเปิด เปิดไปแล้ว แต่ว่า ซัมซุงรุ่นที่เป็นวนท่อวนในฐานนี่ก็มีโอกาสที่จะ รั่วซึมได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำที่จากห้องฟรีซเนี่ย มันก็จะมีความสกปรกพอสมควรนะครับน้ำต่างๆที่เอา ของไปแช่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือเนื้ออันนั้นต่างของคาวต่างๆเนาะมันก็จะมีความเป็นกรดมีความเค็มอะไรในตัวด้วยพอไหลมามันก็จะมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับตัวท่อนี้เป็นท่อช่วย ท่อทางด้านอัดนะมาเอาน้ำผ่านเพื่อให้ระบายความร้อนนะ แต่ว่าเขาก็จะหุ้มในส่วนของ ฉนวนมาด้วยหุ้มในส่วนของพลาสติกนะเป็นคล้ายๆก็ท่อฝึกท่อหดเนี่ย ใส่มาไว้ในน้ำอีกที ก็จะมาช่วยระบายความร้อนพอ ตู้เย็นทำงานมันก็จะช่วยในเรื่องของอะไรนะ ระบายความร้อนแล้วน้ำในตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาไปเททิ้งนะครับ มันก็จะแห้งไปในตัวเลย ทีนี้พอแห้งไปในตัวนี้ไอ้ตัว ถ่านนี่มันก็จะสะสมเรื่องของ สิ่งสกปรกต่างๆเมื่อน้ำแห้งนะครับ เพราะมันไม่ใช่น้ำสะอาดสักเท่าไหร่ มันก็จะเป็นคราบต่างๆเนี้ยก็จะเกาะอยู่ตามท่อ เมื่อใดที่ตัวพลาสติกหุ้มท่อนั้น เอ่อเริ่มสึกหรือว่าฉีกขาดนะครับ น้ำเหล่านั้นมันก็ความชื้นก็จะเข้าไปโดนท่อ ในส่วนของทองแดงมั้งน่าจะเป็นทองแดง หรืออลูมิเนียมทำให้ สึกกร่อนได้นะครับ ประมาณนี้เลยอ่าคอมยังไม่ทำงานเนาะ ไปดูข้างในก่อน ด้านในประตูบน อ่ามีเสียงพัดลมทำงาน มีลมออกมานะครับ อาการแบบนี้ก็คือคอมยังไม่สตาร์ท อืม ตึงๆอ่ะ โอเค ทีนี้น่าจะ อยู่ในโหมดไหนเอ่ย timer อืมเดี๋ยวนี้คอมก็ยังไม่มีการต่อสอนยังใช้ร่องรอยเดิมอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากเดิมๆของโรงงานหรือเปล่าหรือว่ามีการเปลี่ยนคอมมาอีกทีหนึ่ง เออเดี๋ยวเปิดมาดู timer ก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่านี่เราถอดตัว timer มาดูแล้วนะครับ เออ ก็ ลักษณะ ถ้าจับนี่ มันก็จะมีความรู้สึกว่า เดินหรือไม่เดินนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ ปกติถ้านาฬิกามันเดินเฟืองมันทำงานมันจะลักษณะ สั่นๆนิดนึง อันนี้ลองปรับโหมดสักหน่อย ยังไม่เดินนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์เนาะ อืม ยังไม่เดินให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราถอดมาเช็คไฟแป๊บ อ่าครับวันนี้ใครยังไม่รู้จักเอ่อ timer เอ่อตู้เย็นวันนี้เราถอดด้านในมาให้ดูแล้วนะครับ ว่า เอ่อกลไกทำงานเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะมีขาอยู่สี่ขานะครับ ขาหลักๆก็คือขา main ไฟก็จะมาเข้านี่ครับหนึ่งกับสามนี่ก็คือเส้นสายสี ขาวกับสีเหลืองเลยประมาณนี้เลยนี่ขาวกับเหลืองเนาะ เส้นหนึ่งกับเส้นสามหนึ่งเป็นขาวนะครับเหลืองนี่เป็นสายที่สามนะครับ อืมหนึ่งสามก็จะมาต่อเข้านี่นะครับ นี่หนึ่งสาม ก็คือมาผ่านขดลวดนี่เองขดลวดเหนี่ยวนำก็จะทำให้ตัวนี้หมุนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองจิ้มให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง หนึ่งกับสาม อ่าเมื่อกี้จิ้มแล้วมันหมุนอยู่เนาะ อันนี้อาจจะไม่โดนเท่าไหร่ อ่าส่วนไอ้ตัวขานี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เวลานาฬิกาเอ้ยตัวนี้มันหมุนไปนะครับตัวเฟืองนี่มันก็จะมาปรับ เรื่องของข้างหน้า contact ตรงนี้นะครับ อืมก็จะมีให้ต่อ สามก็จะไปต่อกับสี่ สี่กับสองนะครับ สองก็จะเป็นเส้นสีน้ำตาลสีน้ำตาลน่าจะไปจ่ายฮีเตอร์นะครับ สีเหลืองนี่ เอ่อเอ้ยไม่ใช่สีเหลือง สีฟ้าเนาะสีฟ้านี่ไปเข้าคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับนี่เส้นนี้เลยสีน้ำตาลน่าจะวนไป ด้านในของ คอยเย็นนะครับไปทำการอะไรล่ะ defrost นะครับละลายน้ำแข็ง นี่ตอนนี้มันก็หน้า contact ต่ออยู่กับ สามสี่เนาะสองนี่ก็จะเป็น เอ็น โอ นะครับ หน้าสัมผัสไม่ติด เอ็น ซี ก็คือหน้าสัมผัสต่อกันอยู่ที่สาม สามสี่เนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูว่า คอมเพรสเซอร์จะทำงานหรือเปล่านะครับลองใส่ประกอบเข้าไปใหม่ เพราะดูจากเฟืองแล้วเฟืองไม่มีการหักนะครับ เมื่อกี้เรา test อันนี้ขาไฟจ่ายเข้านี่นะครับตัวนี้หมุนได้อยู่ อ่าเดี๋ยวประกอบเข้าไปใหม่นะครับ อ่าใส่ timer เข้าไปแล้วนะครับอันนี้เราวัดไฟเส้นสีฟ้าที่ ไปเข้าคอมเพรสเซอร์นี่ครับ แล้วก็สีแดงสองเส้นนะครับเนี่ยปรากฏว่ามันมีโวลต์ขึ้นอยู่ประมาณสองร้อยสิบแปดนะครับ อืมก็ยังไม่เต็มสองร้อยยี่สิบเท่าไหร่แต่ว่าเข้าไปในคอมเพรสเซอร์แล้วเดี๋ยวไปแกะดูชุดสตาร์ทว่าเอ่อทำไมมันถึงไม่ on คอมเพรสเซอร์ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวปิด อ่าถอดมาแล้วครับชุดสตาร์ทก็จะมีตัว นี่เป็น โอเวอร์โหลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ที่เป็น พี ที ซี เนาะ อ่าเดี๋ยววัดตัวโอเวอร์โหลดก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ขาเข้าขานี้นะครับสายสีแดงต้องมาออกกับตัวนี้เลย อ่า common ตัว อ่าตัวรูที่เสียบในขานี้นะครับ อืมถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าโอเวอร์โหลดขาดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ใช้ได้ แล้วก็อย่าลืมวัดขั้วคอมด้วยว่าตัวคอมเพรสเซอร์ เอ่อ เอ่อขดลวดเป็นยังไงบ้าง จะใช้ไปอีกได้นานประมาณเท่าไหร่ ไม่ขึ้นนะครับ โอเวอร์โหลดน่าจะขาด ไม่ขึ้นเนาะ ส่วนรีเลย์รีเลย์ วัดรีเลย์หน่อย ขาต่อขาสตาร์ทขาต่อ อย่างนี้ก็จะไม่ถึงกันเนาะ อ่าเดี๋ยววัดดูใหม่ อ่าตัว รีเลย์ พี ที ซี นี่ ใช้ได้อยู่นะครับ เอ่อ โอห์มขึ้นได้อยู่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทิก อ่าทิกทางด้านซ้ายก่อนนะครับกดสตาร์ทแล้วก็จะมาจ่ายไฟกด กด run ข้างขวานะครับ วัดคู่นี้นะครับ กับสายสี อ่าน้ำตาลเนาะ น้ำตาลหรือดำน้ำตาลนี่ กับขา อ่าขั้ว อาร์ นี่ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสตาร์ทเนาะ ก็เปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งน่าจะใช้งานได้อยู่ โอเวอร์โหลดนะครับ อ่าก็จะมีเบอร์ตามขนาดของ คอมเพรสเซอร์นะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นเบอร์นี้เนาะ อ่าสองสามสอง เอ็ม นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามีขนาดของโอเวอร์โหลดตามแรงม้าของ คอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้น่าจะสักสักเอ่อหนึ่งทับห้าได้ไหม ขนาดของ คอมเพรสเซอร์เนาะ อ่าเดี๋ยวเอาโอเวอร์โหลดมาดูก่อน อ่ามีประมาณขนาดประมาณหนึ่งทับหกนะครับ ก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ อ่า เบอร์นี้เลย เบอร์ใกล้เคียงกันเนาะ นี่ อ่าเดี๋ยวใส่เปลี่ยนอันนี้ใหม่แล้วก็ใส่ไปเนาะ อ่าเดี๋ยวลองดูว่า สตาร์ทได้หรือเปล่าสำหรับ คอมเพรสเซอร์ ปรับ ตอนนี้ปรับไปที่คอมสตาร์ทแล้วเนาะสำหรับ timer อ่าเปิดได้เลย ตึง อ่ายังไม่ติดนะครับสำหรับคอมเพรสเซอร์ เดี๋ยววัดโวลต์ไฟเข้าก่อน ว่าได้เท่าไหร่ สองร้อยสามสิบห้าโวลต์ไฟจ่ายไปแล้วเนาะ ไฟจ่ายเข้าคอมแล้วครับแต่ยังไม่สตาร์ทเนี่ย อืม อ่าเดี๋ยวมาดูกัน ต่อว่ายังไงบ้าง อ่าเดี๋ยวมาดูใหม่เมื่อกี้หยิบใส่ตัวผิดไปนะครับสำหรับ overload อ่าเดี๋ยวเปิดสตาร์ทเลย อ่ะ โอเคเดินแล้ว ตัว กระแสคอมจะอยู่ หนึ่งจุดสาม นะครับตอนนี้ คอมทำงานแล้วเนาะ ก็ มีความร้อนได้อยู่ระบบน่าจะยังปกติอยู่นะครับ ก็ยังน่าจะยังไม่รั่วอยู่ มีความร้อนนะครับตรงนี้ อ่า อัดน้ำยาไปได้อยู่ อ่าเดี๋ยวรอดูความเย็นนะครับ อ่าคิดว่าน่าจะเป็นแค่โอเวอร์โหลดอย่างเดียวเนาะ ตัวระบบน่าจะปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูความเย็นอีกทีหนึ่งเพราะว่าท่อฉีดเอ้ยท่อทั้งนั้นอัดไปนี่ร้อนได้อยู่ ผนังตู้เย็นก็ร้อนได้อยู่ อ่าโอเคคิดว่าน่าจะผ่านนะครับ ก็พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างนะครับ อาการไม่เย็นนะครับเกิดสาเหตุมาจากตัวอันไหนนะ นี่เลย เอ่อ overload ของคอมเพรสเซอร์ขาดนะครับ ก็การขาดก็เกิดจาก เอ่อ อ่าความร้อนนะครับความร้อนสะสมเยอะเอ่อตัดต่อบ่อยๆอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็ร้อนตัดไปอีกแล้ว อืม overload ตัดไปในตัวเลย หรือว่าจะอัดไม่ไปหรือเปล่า อ่าตัดเหมือนกันนะครับวันนี้ อืมอันนี้น่าจะเป็นที่ตัดต่อบ่อยนะครับ ระบบตันหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยว ขอเช็คอีกทีหนึ่ง อ่าอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่อีกตัวนะครับอืมตัวนี้น่าจะ ประมาณว่าทนกระแสไม่ไหวครับตัวใส่ไปเมื่อกี้ร้อนจี๊ดมากเลยแล้วก็เป็นของอืมค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ นี่เห็นว่ามีบอกว่ามาจากจีนนะครับ อืม ก็จะคล้ายๆกันเลยเลยใส่ตัวของแท้ๆไปนะครับ ก็จะมีรูปร่างคล้ายกันมากเลย อ่ะทีนี้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้กระแสมันจะเดินอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าความร้อน ยังเยอะอยู่นะครับ ปกติกระแสเดินปกติจะอยู่หนึ่งแอมป์ทีนี้เวลาถ้าเกิดเพื่อนช่างคำนวณหาเรื่องของโอเวอร์โหลดหรือว่าขนาดคอมก็ดูอันนี้เป็นเบื้องต้นได้นะครับ อืมกระแสการเดิน อ่าหนึ่งแอมป์นะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะเอาไปคูณได้กำลังวัตต์ออกมานะครับ อ่ากำลังวัตต์ก็จะไปหาแรงม้าได้เนาะ อืมประมาณนั้นเลย ครับประมาณสักสองร้อย สองร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ อืม ก็เอาโวลต์ไปคูณแอมป์นะครับได้เป็นวัตต์ออกมา แล้วก็เอาไปทำเป็น หารกำลังแรงม้าเนาะ อ่าหนึ่งแรงม้าก็ประมาณสักอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ก็เอา มาหารกันนะครับสำหรับ อ่า เจ็ดร้อย ห้าสิบวัตต์เนาะกับสองร้อย สองร้อยยี่สิบนะครับ อืมก็จะได้เป็น อ่าขนาดของ คอมเพรสเซอร์ขนาด ของแรงม้าคอมเพรสเซอร์ออกมานะครับก็จะไปเลือกหาตัว overload ได้เนาะ ว่าจะใช้เท่าไหร่อันนี้คำนวณออกมาจะได้ประมาณสัก อ่าหนึ่งทับสี่ได้ครับหนึ่งทับสี่หนึ่งทับสามนะครับสำหรับสำหรับ อ่าแรงม้าคอมก็เลือกใช้ประมาณ อ่า หนึ่งทับสี่ได้อยู่ หนึ่งทับสามก็พอได้อยู่แต่ว่าก็จะอาจจะสูงไปนิดนึง อ่าประมาณนี้หนึ่งทับสี่โอเคอยู่นะครับ สำหรับ overload ไม่งั้นก็ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะร้อนเกินนะครับ อันนี้เราดูเหมือนเราจะใส่หนึ่งทับหกไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะซื้อตัว อ่าชุดสตาร์ทมาใส่ให้ใหม่นะครับสำหรับตัวของลูกค้านี้นะครับเพราะมันเริ่มเก่าแล้วครับความร้อนจะสะสมเยอะเดี๋ยวใช้ไปอีกไม่นานก็อาจจะขาดได้นะครับตัวนั้นเป็นหนึ่งทับหกนะครับ ก็ใส่ในนี้ทดลองเดินอยู่ นี่เห็นว่ากระแสก็จะขึ้นมาเยอะหน่อยเดี๋ยวอาจจะตัด overload ได้นะครับเพราะว่า อ่าอันนั้นมันจะต่ำหน่อยค่าค่ามันจะต่ำหน่อยหนึ่งทับหก ต้องหนึ่งทับสี่เป็น อย่างอย่างน้อยนะครับ นี่ตัวนี้ร้อนมากเลย เดี๋ยวดูกันว่าจะทำความเย็นได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งทับสี่นะครับ ภาระโหลดในตู้เย็นเยอะอยู่ จะมีอาการตันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ความเย็นยังไม่กลับมาเนาะ อ่า คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ แค่ชุดสตาร์ทอย่างเดียว อาการตันก็ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ผ่านไงเดี๋ยวอัพให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับลาลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP Group 1 ใน youtube dot com นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับ แล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน ลาซาด้า ดอท คอม นะครับ แล้วก็ NP AIR spare parts ใน ช้อปปี้ ดอท คอม นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ